เปิดตัว PG รุ่น R3 ค่ะ นี่คือสมาร์ทโฟนใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ 6.3 นิ้วเลยนะคะ และยังมาพร้อมกับสเปคที่อัดแน่นไปด้วยขุมพลัง เร็วแรงที่สุดในตอนนี้ค่ะ ฟังก์ชันก็ครบครันด้วยนะคะ ส่วนฝาหลังมาในแบบไทเทเนียมดีไซน์ค่ะ และนี่คือการเปิดตัวครั้งแรก Tiger Shopping เลยจัดให้คุณราคาพิเศษไปเลยค่ะ 1,890 บาทเท่านั้นค่ะ
นี่ Tiger Shopping เปิดตัวสมาร์ทโฟนแบรนด์ใหม่ล่าสุดนะคะ
สวยมาก
ใช่สวยมาก ๆ แล้วต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าสเปคของเขาเนี่ยทั้งเร็วแล้วก็แรงมาก
ค่ะ อืม
ๆ เลยนะคะ แล้วยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ต้องบอกเลยว่าครบครันในตัวนี้ แล้วที่สำคัญคือยกระดับการดีไซน์นั่นเองค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือออกแบบมาทันสมัยมากเป็นไทเทเนียมดีไซน์แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเปิดตัวทั้งทีสวยขนาดนี้แน่นอนราคาพิเศษเพื่อแฟนๆ
อืม
Tiger Shopping ค่ะ
โปรโมชั่นค่ะสำหรับ PG รุ่น R3 นะคะฝาหลังเขาเป็นไทเทเนียมดีไซน์ค่ะ และก็มาให้เลือกถึง 4 สีด้วยกันมี Black Green Blue และก็ Purple นะคะ ราคาปกติค่ะอยู่ที่เครื่องละ 2,990 บาทค่ะ แถมฟรี PG Gift Set ไปด้วยมูลค่า 800 บาทนะคะ คุณจะได้ทั้งลำโพง ที่ตั้งมือถือฟิล์มใสฟิล์มกระจก และก็เคสซิลิโคนด้วยค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดนะคะคือ 3,790 บาทค่ะ แต่จะบอกว่านี่คือการเปิดตัวแบรนด์ของ PG ค่ะโห Tiger Shopping จัดราคาพิเศษที่คุณจ่ายแค่ 1,890 บาทเท่านั้นค่ะ รับประกันอีก 1 ปีเต็มด้วยนะคะ แต่ว่าไทเทเนียมดีไซน์ของเราค่ะจำกัดสีละ 300 เครื่องเท่านั้นนะคะ วันนี้ต้องรีบตัดสินใจเพราะว่ารุ่นนี้เครื่องนี้สวยจริง ๆ ค่ะ โทรมาหาเราได้เลยนะ เบอร์นี้ค่ะ 02 351 8000 ค่ะ
เรามาดูกันสักนิดหนึ่งนะคะ เราจะบอกว่าถ้าคุณเอามือถือตัวนี้วางไว้ในกระเป๋าหรือกระเป๋ากางเกง
อืม
เกิดการโดนหน้าจอแบบนี้
อ่า
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่โทรออกเอง เพราะเขามี
อืม
fingerprint แบบนี้เห็นไหม
อุ้ยง่ายจัง
แบบนี้เปิดเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาความปลอดภัยให้กับคุณได้เลยนะคะ
อืม
และเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดูสิ นี่แอปพลิเคชันเยอะแยะแล้วลื่นไหลขนาดนี้ เพราะตัวนี้ระบบปฏิบัติการเขาใหม่ล่าสุดคือ Android 9.0 Pie เลยนะคะ เนี่ยอย่างที่บอกสเปคของเขาก็ดีนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเราอยากจะให้ดูนี่ขุมพลังสเปคจริงๆ คือ CPU Quad Core 1.5 GHz ค่ะ คุณขาปกติจะเห็นแค่ 1.3 เท่านั้นเอง แต่ว่าตอนนี้คือ 1.5 GHz คือแรงที่สุดไม่พอ
อืมเยอะขึ้น
มาพร้อมกับแรม3 กิก แรม2 กิกที่เคยเห็นหายไปแล้วนะคะตอนนี้เป็น 3 พร้อมกับรอมอีก
เออใช่ค่ะ
32 กิกะไบต์ค่ะ ซึ่งปกติมีแค่ 16 แล้วมักจะเก็บรูปแล้วเต็มถูกไหมตอนนี้คือ
อืม
32 กิกะไบต์เลยนะคะ อย่างที่บอกสเปคของเขาแรงมากจริงๆสำหรับตัวนี้ แล้วยังมาพร้อมกับนี่ค่ะ หน้าจอใหญ่มาก 6.3 นิ้วแบบนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ Full View Display ด้วย แล้วความชัดก็คือ QHD บวก IPS คือชัดทุกมุมมอง ใครที่ชอบดูหนัง ใครชอบฟังเพลงดูมิวสิกวิดีโอดูซีรีส์เล่นเกม หรือแม้กระทั่งเล่นโซเชียล จะบอกว่าตัวนี้คุณเล่นไปเหอะด้วย เพราะว่าแบตเตอรี่ให้ถึง 3,200 มิลลิแอมเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ทีนี้มาดูมุมนี้กันบ้าง นี่ตัวนี้รองรับ 2 ซิมและรองรับซิม 4G ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเลยเวลาออกไปเล่นที่ไหนเนาะ แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่าง ดูด้านหลังกันหน่อยนะคะ นี่ สวยมากๆเห็นสีไหม
หืมสวยจัง
เห็นไหม ตัวนี้นะคะ ดีไซน์ฝาหลังสวยมาก เพราะว่าเป็นไทเทเนียมดีไซน์แล้วมีให้เลือกถึง 4 สีนะคะ คุณเลือกได้เลยไม่ว่าจะเป็น black green blue หรือว่า purple ต้องพูดเลยว่าเป็นไทเทเนียมแบบนี้อยู่สีไหนก็ดูดีมีระดับและหรูหรามากๆ สวยมากๆ แต่ไม่ได้สวยแค่ตัวฝาหลังและดีไซน์ของเขาธรรมดา ดีไซน์ตรงกล้องด้วย ดีไซน์กล้องตัวนี้คือทันสมัยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ความละเอียดของกล้องของเขาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลพร้อมกับแฟลช LED ค่ะ
มาดูกันต่อนะคะ เรายังมีอีกหนึ่งอย่างนะ นี่คือ Face ID ฟังก์ชันความปลอดภัยระดับ High End ก็คือเราไม่ต้องกดอะไรนะ เขาจะจับหน้าเราเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เขาจะขึ้นตัวนี้นะคะขึ้นมาแล้วเขาก็จะจับสแกนหน้าเรา คือเข้าไปใช้งานง่ายมากเลยนะคะ ฟังก์ชันนี้ และอีกอย่างหน้าจอเขาใหญ่ไหมคะ นี่ 6.3 นิ้วนี่ชอบมากเลย ใครชอบจอใหญ่ต้องจัดรุ่นนี้และอีกอย่างนะ พอจอใหญ่เวลาเราดูหนังฟังเพลงนะคะ มันจะได้อรรถรสมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่า เวลาเราดูจอใหญ่ ๆ มันความรู้สึกนี่นะ เต็มจอค่ะ และอย่างนี้ ไร้ปุ่มโฮม
อ๋อดีจังเลย
6.3 นิ้วเป็นไงต่างจากจอเล็กเยอะไหมคะ ต่างเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าใครที่ใช้จอเล็กอยู่นะคะ ใครใช้จอเล็กอยู่ จะมีความต่าง เวลาเราฟัง เวลาเราดูภาพนะคะ ตัวหนังสือหรือว่าคนที่อยู่ในนั้นน่ะเขาจะใหญ่ขึ้นเยอะเลย เพราะฉะนั้นมันจะเต็มตาเต็มจอขึ้นเยอะเลยนะคะ
นี่ ไม่พอ อยากจะให้ดูอีกหนึ่งอย่างนะคะ เป็นการปลดล็อกระดับ high-end เช่นเดียวกัน คือการปลดล็อกด้วยเสียงค่ะ Tigershopping แบบนี้เห็นไหมง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้เองใช้งานง่ายมากนะคะ Tiger Shopping
อ่า
สามารถเข้ามาได้แบบนี้เลย ทีนี้เรามาดูตัวกล้องกันบ้างดีกว่านะคะอาจจะให้ดูเริ่มจากกล้องหน้ากันก่อนนะคะ
ค่ะ
เราจะเริ่มจากการเซลฟี่ก่อนละกันแบบนี้
ถ่ายรูปกันทั้งกล้องหน้ากล้องหลังก็คือเอาไปถ่ายรูปกันได้สนุกเลย
กล้องหน้าเนี่ย5 ล้านพิกเซล แต่ทีนี้มาดูกล้องหลังกันบ้างนะคะ
ค่ะ
กล้องหลังเราจะสามารถปรับโหมดได้เป็นหน้าชัดหลังละลายนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกได้ด้วยว่าคุณจะให้ตรงไหนชัดแบบนี้ก็กด หรือว่าอยากจะให้ตรงนี้ชัด ปรับความเบลอเยอะๆ ให้ตรงนี้ชัดแบบนี้ และตัวนี้นะคุณดูเลยนะ
ไงคะไงคะดูหน่อยค่ะ
ว่าเวลาเราปรับเบลอคือเบลอได้จริงๆ เห็นไหม
โอ
คือ้ แทบจะเนี่ยมองไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นคุณไม่อยากให้เห็นบางคนบ้านรกชอบมากนะอันเนี้ยใช่ให้ทุกอื่นเป็นให้อย่างอื่นเป็นเบลอๆไป
อืม โอ้ใช่ใช่ใช่
หรือว่าจะเป็นกล้องหน้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อ่า คืออยากจะบอกว่า
เสียงดัง
ขอกัดจังหวะถ่ายรูปนิดนึง เห็นไหมคะว่าหน้าจอเขาใหญ่ 6.3 นิ้วแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราได้จอใหญ่ได้มือถือสเปคดีนะดีไซน์สวยแล้ว มันก็ต้องมีเสียงดีของลำโพงไปด้วยสิเนี่ยฟังเพลงได้เพลินมาก เพราะว่าลำโพงเขาเสียงดีเสียงดังมาก เปิดคู่กับจอใหญ่แบบนี้เป็นไงคะ
โอ้โห โอ้โห
สนุกเลยนะ
นี่ แล้วจะบอกว่าของแถมอ่ะ ไม่ได้มีแค่ตัวลำโพงอย่างเดียวนะคะของแถมเขาเป็น
มีให้เยอะเลย
gift set 5 ชิ้นแบบนี้เลยนะคะ คุณจะได้ที่ตั้งมือถือด้วย ได้ฟิล์มใสฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนอยู่ในนี้ด้วยเลยค่ะ
โอ้โห อยากได้แล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวขอจัดโปรให้กับแฟนๆ Tiger Shopping กันหน่อยนะคะ PG รุ่น R3 ฝาหลังเขาเป็นไทเทเนียมดีไซน์ค่ะ เขามีสีสีนะ มี Black Green Blue และก็ Purple ค่ะ ราคาปกติอยู่ที่เครื่องละ 2,990 บาทนะคะ แถมฟรี PG Gift Set มูลค่า 800 บาทให้คุณไปด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้ทั้งหมดที่คุณเห็นตอนนี้เลยนะคะ รวมมูลค่ากันหน่อยทั้งหมดนี้พร้อมกับของแถมแล้วคุณต้องจ่าย 3,790 บาท แต่ว่านี่คือการเปิดตัวแบรนด์ของ PG ที่แรกที่เดียวเลยนะคะ Tiger Shopping เลยจัดราคาพิเศษให้คุณจ่ายแค่ 1,890 บาทเท่านั้นเอง นี่นะคะรับประกันอีก 1 ปีเต็มด้วย แต่ว่าไทเทเนียมดีไซน์ของเราสวยมากขนาดนี้ขอนิดนึงแล้วกันจำกัดสีละ 300 เครื่องเท่านั้นค่ะ ต้องไวแล้วแหละตอนนี้นะคะ รีบเลือกสีมานะ แล้วก็โทรมาสั่งซื้อกับเราเบอร์นี้เลยค่ะ 02 351 8000 ค่ะ
PG รุ่น R3 ขุมพลังสเปคแรงค่ะ ตัวนี้หน้าจอใหญ่ที่สุด 6.3 นิ้วเป็น Full View Display ด้วยนะคะ ส่วน CPU เนี่ยเป็น Quad Core 1.5 GHz ค่ะ แรม 3 GB ROM 32 GB มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 9.0 Pie ค่ะ
PG รุ่น R3 นะคะเข้ามาพร้อมกับฟีเจอร์ระดับ High End เลย ไม่ว่าจะเป็น Face ID นะคะ ปลดล็อกด้วยใบหน้า หรือจะเป็น Voice ID ค่ะ ปลดล็อกด้วยเสียงค่ะ และยังมี Fingerprint ด้วยนะ เป็นการใช้นิ้วแตะเพื่อเข้าใช้งานค่ะ
PG รุ่น R3 กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหลัง 8 ล้านพิกเซล พร้อมกับแฟลช LED ด้วยนะคะ ตัวนี้รองรับ 2 ซิม แล้วก็รองรับซิม 4G ทุกระบบเลยนะคะ แบตเตอรี่ของเขาทรงพลังค่ะ 3,200 มิลลิแอมป์ค่ะ
PG รุ่น R3 ค่ะ ฝาหลังเขาเป็นไทเทเนียมดีไซน์นะคะ มาให้เลือก4สีด้วยกันค่ะ Black Green Blue และก็ Purple นะคะ จากราคาปกติค่ะ เครื่องละ 2,990 บาทค่ะ แถมฟรี PG Gift Set มูลค่า 800 บาทให้คุณไปเลย ทั้งลำโพง ที่ตั้งมือถือฟิล์มใสฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนได้ทั้งหมดนี้ไปเลยนะคะ รวมมูลค่าแล้วอยู่ที่ 3,790 บาทค่ะ แต่นี่คือการเปิดตัวแบรนด์ PG Tigershopping เลยจัดราคาพิเศษให้คุณนะคะ จ่ายเพียงแค่ 1,890 บาทเท่านั้นเองนะคะ รับประกันอีก 1 ปีเต็มด้วยไทเทเนียมดีไซน์ของเราจำกัดสีละ 300 เครื่องนะคะ ต้องรีบตัดสินใจและก็โทรมาสั่งซื้อกับเราค่ะ เบอร์นี้เลย 023518000 ค่ะ นี่คือราคา 1,890 บาทนะคะ แต่อยากจะบอกว่าคุณได้สเปคที่ดีไปใช้เลยนะ แล้วก็ดีไซน์ก็สวยมากๆด้วยนะคะ รับประกันอีก 1 ปีเต็มด้วย หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้ใครอยากได้เครื่องดีๆไปใช้เนี่ย PG นี่แหละค่ะ ตอบโจทย์ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นสมาร์ทโฟนสเปคดีจอใหญ่นะคะ มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยด้วยนะคะ เป็นไทเทเนียมดีไซน์แล้วมาพร้อมกับ4เฉดสีสวยมาก
ใช่
นี่เริ่มกันตั้งแต่
Black เลย อันนี้เราชอบนะ ใครชอบเป็นแนว Black แบบนี้ ลองเลือกดูหรือ green green นี่จริงๆนะ green นี่ใครใช้เนี่ยก็ถือสวยหมดเลย
ใช่ เพราะว่าปีนี้มาแรงมาก แต่ว่าโดยส่วนตัวจะบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ สวยทุกสีไม่ใช่เฉพาะแค่ black เพราะ blue ก็ดูดีมากเช่นเดียวกันและทุกสีเนี่ยดูดีมีระดับและดูแพงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Purple โอ้โห Purple นี่สวยมากจริงๆนะแล้วเราอยากจะบอกเป็น
สวยนะสวยสวยสวย
Purple ที่ใช้ได้ทั้งชายแล้วก็หญิงด้วยนะคะ ไม่พอมาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ 6.3 นิ้วเลยนะ
โอ้โหเต็มตามาก
และเป็น Full View Display ใช่มันเต็มตามากๆเลยค่ะ
นะคะและที่สำคัญนะคะ CPU เป็น 1.5 นะ RAM 3 ROM 32 ค่ะ อันนี้คือสามารถจุแอปอะไรเพิ่มเติมได้เยอะกว่าเดิมเลยนะคะ
นี่นะคะ แล้วมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่เป็น High End ด้วย คุณมีทั้ง Face ID มีทั้ง Voice ID นะคะ
ค่ะ
มี Fingerprint ให้กับคุณอีกด้วยนะคะ
หรือใครชอบถ่ายรูปนะคะ กล้องหน้ากล้องหลังก็ถ่ายรูปให้คุณได้สบายใจเลย โอ้โห
โห
ยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งไปกว่านั้น หน้าจอใหญ่ 6.3 นิ้วนะคะ หน้าจอใหญ่อย่างเดียวไม่ได้ สเปคดีอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีลำโพงดีๆ ไปใช้ด้วย อันนี้ไม่ต้องหาซื้อเพิ่มนะ ให้ไปฟังฟรีเลยค่ะ
เสียงดัง
<laughs> สนุกไหม
เสียงดังจริงๆลำโพงตัวนี้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็จะบอกเลยว่าคุณจะได้เป็น gift set 5 ชิ้นเลยสำหรับของแถมของเรานะคะ
เยอะมาก
มีตั้งแต่ที่ตั้งมือถือฟิล์มใสฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนด้วยค่ะ
อ่ะจัดให้เลยดีกว่าสำหรับคนที่อยากได้แล้วตอนนี้นะคะ PG รุ่น R3 ค่ะฝาหลังมาในแบบไทเทเนียมดีไซน์สวยมาก มีสีสีนะคะ Black Green Blue และก็ Purple ค่ะ ราคาปกติจะอยู่ที่เครื่องละ 2,990 บาท แต่เราแถมฟรี PG Gift Set มูลค่า 800 บาทให้คุณไปด้วยค่ะ ได้ทั้งหมดนี้ไปเลยนะคะ คุ้มมากๆ รวมมูลค่าทั้งหมดพร้อมของแถมแล้วอยู่ที่ 3,790 บาทค่ะ แต่เราอยากจะบอกว่านี่คือการเปิดตัวแบรนด์ของ PG Tigershopping ก็ขอจัดราคาพิเศษให้คุณเลย จ่ายเพียงแค่ 1,890 บาทเท่านั้นเองราคารับประกันอีก 1 ปีเต็มด้วยค่ะไทเทเนียมดีไซน์สวยๆ แบบนี้มีแค่สีละ 300 เครื่องเท่านั้นนะคะ รีบตัดสินใจแล้วโทรมาหาเรานะ ด่วนเลยเบอร์นี้ค่ะ 02-351-8000 ค่ะ
PG รุ่น R3 เป็นขุมพลังสเปคที่แรงมากเลยนะคะ ตัวนี้หน้าจอใหญ่ที่สุดค่ะ เป็น Full View Display 6.3 นิ้วเลย CPU ใน Quad Core 1.5 GHz นะคะ RAM 3 GB ROM 32 GB ค่ะ พร้อมกับระบบปฏิบัติการที่เป็น Android 9.0 Pie ด้วยค่ะ
PG รุ่น R3 ค่ะ มาพร้อมกับฟีเจอร์ระดับ High End เลยนะคะ มีทั้ง Face ID ค่ะ ปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้าค่ะ และ Voice ID ค่ะ ปลดล็อกด้วยเสียงนั่นเอง และยังมี Fingerprint ให้คุณด้วยนะ เป็นการใช้นิ้วแตะเพื่อเข้าใช้งานค่ะ
PG รุ่น R3 กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหลังเนี่ย 8 ล้านพิกเซลค่ะมาพร้อมกับแฟลช LED ด้วยนะคะ ส่วนซิมเนี่ยรองรับถึง 2 ซิม แล้วก็ซิม 4G ด้วยนะคะ ทุกระบบทุกเครือข่ายค่ะ แบตเตอรี่ของเขาทรงพลังมากนะคะ 3,200 มิลลิแอมป์ค่ะ
PG รุ่น R3 ค่ะฝาหลังเป็นไทเทเนียมดีไซน์มี 4 สีให้เลือกค่ะ Black Green Blue และ Purple นะคะ ราคาปกติอยู่ที่เครื่องละ 2,990 บาทค่ะ แถมฟรี PG Gift Set มูลค่า 800 บาทไปด้วยเลย ได้ทั้งลำโพงที่ตั้งมือถือ ฟิล์มใส ฟิล์มกระจก และก็เคสซิลิโคนด้วยค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดนะคะ พร้อมกับของแถมแล้วอยู่ที่ 3,790 บาทค่ะ แต่นี่คือการเปิดตัวแบรนด์ของ PG ค่ะ Tiger Shopping ของเราจัดราคาพิเศษให้คุณเลยจ่ายเพียงแค่ 1,890 บาทเท่านั้นนะคะ รับประกันอีก 1 ปีเต็มด้วยไทเทเนียมดีไซน์ค่ะ จำกัดสีละ 300 เครื่องนะคะ วันนี้คุณต้องรีบตัดสินใจนะคะ ได้มือถือหน้าจอก็ใหญ่สเปคก็ดีไปใช้ราคาคุ้มๆแบบนี้ จัดเลยโทรมาที่ 023518000 ค่ะ ราคา 1,890 บาท ราคานี้นะคะ นี่คือราคาเปิดตัวแต่ว่าคุณอาจจะได้สเปคที่ดี และที่สำคัญหน้าจอใหญ่ 6.3 นิ้วไปด้วยค่ะ คือคุ้มมาก ๆ เลยนะคะ ดีไซน์เขาก็สวยด้วย และที่สำคัญไทเทเนียมดีไซน์นี่บอกเลยว่าใครใช้ใครถือเนี่ย ก็ทันสมัยสุด ๆ เลยค่ะ
นี่จะให้ดูอีกหนึ่งอย่างนะคะ สมมติว่าคุณมีตัวนี้อยู่ในกระเป๋า
อืม
และมีการโดนแบบโดนหน้าจอไปมา
อ่ะ
จะไม่มีการโทรออกเอง
ค่ะ
เพราะตัวนี้มี fingerprint แบบนี้ค่ะ
อ่า
เราแค่กดหน้าจอไปเพราะใช้ลายนิ้วมือในการเปิดหน้าจอและเข้าใช้งานแบบนี้
อืม
ซึ่งพอเข้าใช้งานมาคุณจะเห็นว่าอันนี้คือลื่นไหลมาก เพราะตัวนี้เนี่ยระบบปฏิบัติการของเขานะคะเป็นAndroid
ค่ะ
9.0 Pie เพราะฉะนั้นนี่คือใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
อืม
และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะอยากจะบอกมากว่านี่ค่ะขุมพลังสเปคของเขา CPU Quad Core 1.5 GHz คุณ ปกติเนี่ยจะเห็นแค่ 1.3 GHz ตัวนี้คือแรงที่สุดนะคะ
ให้เยอะขึ้น อืม
ไม่พอมาพร้อมกับนี่ค่ะ แรม3 GB ROM อีก 32 GB ปกติคุณจะไม่ได้เห็นแบบนี้แล้วต้องบอกเลยว่านี่คือการใช้งานที่บอกเลยว่าสเปคแรงเซอร์ไพรส์จริง ๆ
อืม
นะคะอ่ะไม่พอนอกจาก ROM นอกจากแรมแล้วอยากจะบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ หน้าจอของเขานี่ หน้าจอใหญ
เออโหจอใหญ่่
6.3 นิ้วนะคะ แล้วก็เป็น Full View Display ด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่แบบดูหนัง ดูมิวสิกวิดีโอติดซีรีส์ เล่นเกมต่างๆ ตัวนี้หน้าจอจุใจแล้วคุณเล่นได้ทั้งวันนะคะ อยากจะเล่นโซเชียลก็เล่นได้นาน เพราะว่าแบตเตอรี่ให้มากถึง 3,200 มิลลิแอมเลยค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยมาดูอีกหนึ่งอย่างตรงหัวมุมแบบนี้คุณจะเห็นเลยว่าตัวนี้รองรับซิม
ค่ะ
4G และยังสามารถใส่ได้ถึง 2 ซิมด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้าที่ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลค่ะ ทีนี้คุณมาดูข้างหลังกันบ้าง อยากจะให้ดูด้านหลังเหลือเกิน ด้านหลังสวยมาก
สวยมากเลยนะสวยอะ
จะให้ดูนี่คือสีเขียวของเขา ซึ่งเขียวเป็นแบบเป็น
ค่ะ
green ที่สวยมากเพราะว่าเป็น
อืม
Titanium design
อืม
ตัวนี้เนื่องจากเป็น Titanium design สวยทุกสีและมีให้เลือกถึง 4 สี มี black มี green มี blue มี purple และจำกัดสีละ 300 เครื่อง เพราะฉะนั้นคุณช้าไม่ได้ แต่เราอยากจะบอกว่าเลือกยากจริง ๆ อันนี้เห็นใจเลยค่ะ เพราะสวยจริง
<chuckles> ค่ะ
ๆ นะคะ
ใช่
ไม่ได้สวยแค่ตัวดีไซน์ฝาหลัง แต่ดีไซน์ของกล้องแบบนี้คือทันสมัยมาก อันนี้สวยมากนะคะ และความละเอียดของกล้องหลังอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลพร้อมกับแฟลช LED ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ฟีเจอร์ระดับ High End กดด้านข้าง จับหน้าโอ้
โอ้โห จับเลยทันทีไม่ต้องสไลด์เลย
ดีเลยอะ ใช่นะคะ ตรงนี้เราก็เข้าใช้งานด้านในได้เลยค่ะ แต่อยากจะให้ดูนะว่าตรงนี้หน้าจอเขาใหญ่ 6.3 นิ้วเลย แล้วแบบไร้ปุ่ม home ด้วย คิดดูเวลาเราจะเข้าไปดูหนังฟังเพลงต่างๆ ใช้หน้าจอเพื่อการดูต่างๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ชัดเต็มตา และยังไม่มีปุ่ม home นะคะ ปุ่มใดๆมารบกวนสายตาด้วยนะคะ เป็น Full View Display ด้วยก็คือเต็มขอบทั้งหมดเลย จอใหญ่ขึ้นดีไหมคะ ดีนะ แต่ว่าถ้าเป็นจอเล็กมันจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เนี่ยจอเล็กนะ 5.5 นิ้ว เปรียบกับ 6.3 โอ้โห ต่างกันเยอะเลย
อึดอัดว่าเถอะดูจอเล็กรู้สึกอึดอัดจังเลยนะคะ
นะ ดูแล้วอึดอัดนะคะ
ทีนี้เนี่ยจะให้ดูอีกหนึ่งอย่างนี่คือฟีเจอร์ระดับ high-end ค่ะ Tiger Shopping การปลดล็อกด้วยเสียงแบบนี้ เพราะฉะนั้นง่ายไม่มากคุณเลือกได้เลย มีทั้ง Face ID มีทั้ง Voice ID แบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องกล้องกันบ้างอ่ะมาดูอนภัสเป็นแบบให้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะมาค่ะ
เราจะถ่ายในโหมดที่เป็นหน้าชัดหลังละลายแบบนี้นะคะ สมมุติคุณเลือกที่ตัวสมาร์ทโฟนชัดนะคะ หรือว่าเลือกที่หน้าชัด แบบนี้คุณแตะไปตรงไหนเลือกได้หมดเลยนะคะอ่ะลองดูหน้าชัดกันบ้าง แบบนี้ซึ่งเราต้องบอกเลยว่าใครก็ตามมักจะชอบถ่ายแบบนี้เพราะรู้สึกว่าเราได้เบลอสิ่งที่ไม่ต้องการเราดูเฉพาะสิ่งที่เราอยากดูแบบนี้เห็นไหม
โอ้ใช่ใช่ใช่ เออเก๋ไปอีกเลยนะคะนอกจากนั้น
เปิดเพลงเก่งคนนี้
<laughs> มาอยากจะบอกว่า PG ของเรานะคะหน้าจอเขาใหญ่ 6.3 นิ้วเลยนะ และก็สเปคดีด้วย แต่ว่าแหมมันก็ต้องมีลำโพงดีๆ ไปฟังเพลงคู่กับหน้าจอใหญ่ๆกันสักหน่อยนะคะ ไม่ต้องหาซื้อเพิ่มนะตัวลำโพงเราให้ฟรีค่ะโอ้ยเอาไปฟังเพลงได้แบบสบายใจเลย
โอ้โห โอ้โห และนี่มีของแถมอื่นๆให้กับคุณด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกเขาเป็น gift set เลย 5 ชิ้นนะคะ นอกจากลำโพงก็ยังมีที่ตั้งมือถือฟิล์มใสฟิล์มกระจกแล้วก็เคสซิลิโคนด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ วันนี้อยากได้แล้วแหละ เชื่อว่าหลายคนนะคะ เลือกสีได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันดีกว่าค่ะสำหรับ PG รุ่น R3 นะคะ มาพร้อมฝาหลังที่เป็นไทเทเนียมดีไซน์สวยมากเลย มีสีสีนะคะ มี Black Green Blue แล้วก็ Purple ค่ะ ราคาปกติเครื่องละ 2,990 บาทค่ะ แถมฟรีคุณไปเลยกับ PG Gift Set มูลค่า 800 บาทนะคะ คุณไม่ต้องหาซื้ออะไรเพิ่มเลยนะ ที่ตั้งทั้งหมดตรงนี้ให้ไปหมดเลยค่ะ รวมมูลค่านะคะ พร้อมของแถมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ 3,790 บาทค่ะ แต่วันนี้คือการเปิดตัวแบรนด์ของ PG ที่แรกที่เดียวเลยนะ เราก็เลยจัดราคาพิเศษให้คุณจ่ายเป็นแค่ 1,890 บาทนะคะ ราคาดีมากรับประกันอีก 1 ปีเต็มด้วยสำหรับ Titanium Design ค่ะ มีสีละ 300 เครื่องนะ ต้องรีบเลือกแล้วแหละและก็โทรมาหาเรานะคะ คุณจะได้มือถือสเปคดีนะจอใหญ่ ในราคาคุ้มๆไปใช้เลย 023518000 ค่ะ
สวยขนาดนี้ไทเทเนียมดีไซน์พูดเลยสวยทุกสีจริงๆ คือเลือกยากมากมากเลยอ่ะนภัส
ใช่นะคะอะมาเลือกกันดีๆ ดูดีๆนะว่าอยากได้สีไหน คือเราตัดสินใจยังยากเลย
ใช
นะคะ เพราะว่าสวยทุกสีจริงๆ
่
แล้วที่สำคัญสเปคเขาดีด้วยนะคะ สเปคดียังไม่พอเราชอบหน้าจอใหญ่ด้วย 6.3 นิ้วนะคะ หน้าจอดีมากใหญ่มาก
ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ top form จริงๆนะคะสำหรับ PG เพราะฉะนั้นช้าทำไมล่ะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณควรจะเลือกสีให้ได้ แล้วรีบโทรเข้ามาที่ Tiger Shopping 023518000 ค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะอยู่กับคุณต่อในสินค้าถัดไปราคาก็ยังพิเศษคุ้มค่ากันอยู่ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ